สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระดีกีฬาดัง อี พี นี้เราจะพาทุกๆท่านไปรับชมผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในศึก VTV Cup สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศเวียดนาม คู่ที่หลายคนจับตามองระหว่างทีมอีสโคล่าไทย ลงสนามมา สอง นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง พบกับทีมชาติไต้หวันที่เพิ่งลงสนามมา หนึ่ง นัด ตบสั่งสอน ยู ยี่สิบเอ็ด เวียดนามมาแบบขาดลอย สามศูนย์ เซต และแน่นอนครับ เราจะไม่หยุดแค่ผลการแข่งขัน เพราะในช่วงท้ายเราจะพาไปฟังเสียงแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนาม ที่ออกมาแสดงความเห็นกันแบบเดือดเดือดร้อนแรงหลังจบแมตช์นี้ จะมีทั้งคำชม คำเตือน หรือแม้แต่การเปรียบเทียบฝีมือกับทีมเวียดนามเอง พร้อมกันหรือยังครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เรามาดูผู้เล่นทั้งสองทีมครับ ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด เอสโคล่า เบอร์ เก้า ประพัชยาพลธรรม เบอร์ สิบหก ทิพสุดา บัวหลาย เบอร์ สิบ กัญจนาศรีใสแก้ว เบอร์ สิบเจ็ด นันพัฒน์มูลจะคำ เบอร์ แปด วารุณีการรำ และเบอร์ สิบสาม ชลันทรตงถิ ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทเป เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ยีชิแชง เบอร์ สิบเอ็ด ยูแวนเย่ เบอร์ เจ็ด ยูจุนชัย เบอร์ สิบเจ็ด สว่างลิง หลิว เบอร์ เก้า โกกุ้ยคัน และเบอร์ สี่ ลีจุงเชน
เริ่มเกมมาสาวไทยเล่นได้ดีกว่านิดๆครับ แต่ฝั่งไต้หวันเองก็ไม่ยอมง่ายๆครับ ไล่จี้ตามมาติดๆแบบไม่ให้พักหายใจ จนกระทั่งมาถึงจุดพลิกผันของเซตนี้ ไต้หวันรวบรวมเกมรุกขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ไล่เก็บแต้มแบบทีละลูกทีละลูก จนมาตามเสมอที่ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบสาม แล้วพลิกแซงขึ้นนำ ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสาม บรรยากาศในสนามตอนนั้นกองเชียร์เวียดนามเงียบไปชั่วขณะ จากนั้นทั้งสองทีมสู้กันดุเดือดในช่วงดิวส์ครับ แต่เป็นทางฝั่งไต้หวันที่นิ่งกว่า พลิกชนะไป ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ คว้าความได้เปรียบในเซตแรกไปครองก่อนอย่างระทึก และนี่คือภาพรวมสถิติในเซตแรกครับ จีนไทเปเอาชนะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ไปได้ ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ กลุ่มความได้เปรียบ หนึ่ง เซตต่อ ศูนย์ เมื่อดูจากตัวเลข จีนไทเปทำแต้มรวมได้ ยี่สิบหก คะแนน ส่วนไทยตามมาแบบฉิวเฉียดที่ ยี่สิบสี่ คะแนน ในเรื่องของลูกเสิร์ฟเอส ไต้หวันทำได้ สอง ครั้ง ขณะที่ไทยได้ หนึ่ง เกมรุกแอตแทกไต้หวันทำได้ สิบหก ครั้ง ส่วนไทย สิบสาม แต่ที่น่าสนใจคือ ไทยเสียแต้มจากความผิดพลาดเองไปถึง หก คะแนน ในขณะที่จีนไทเปเสียแค่ สี่ และในเรื่องของการบล็อกทั้งสองทีมเสมอกันที่ สี่ ต่อ สี่ ครับ
ต้องบอกว่าเป็นเซตที่ไทยสู้ได้ดี แต่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆรวมถึงจังหวะตื้อของไต้หวันที่แม่นยำกว่าทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งเซตที่ไทยต้องเสียดายที่สุดในเกมนี้ เข้าสู่เซตที่ สอง ครับ สาวไทยยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้ดีเหมือนกับในเซตแรก แต่ที่มีมากกว่าคือความนิ่ง และไม่ตื่นสนามเหมือนตอนต้นเกม การเล่นของทีมไทยเริ่มมีระเบียบมากขึ้น ทั้งการตั้งรับและขึ้นบล็อก ดูเป็นระบบมากกว่าเดิม แถมเกมรุกยังเฉียบคมกว่า ไม่รีบร้อนไม่ตีเสียเอง ผลก็คือสาวไทยสามารถทำคะแนนนำไต้หวันมาตลอดทั้งเซต และจบเซตด้วยชัยชนะ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ตีเสมอเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เซตได้สำเร็จครับ เกมเริ่มกลับมาสู่จุดสมดุลอีกครั้ง และความมั่นใจของสาวไทยก็ดูจะเพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัด และนี่คือภาพรวมของสถิติในเซตที่ สอง ครับ ทีมชาติไทย U ยี่สิบเอ็ด ตีเสมอสำเร็จ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เซต หลังเก็บชัยในเซตนี้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด มาดูตัวเลขกันครับ แต้มรวมไทยทำได้ ยี่สิบห้า ขณะที่จีนไทเปได้ ยี่สิบเอ็ด ในเรื่องของเซิร์ฟเอส ไทยได้ หนึ่ง ลูก ส่วนไต้หวันได้ สอง ด้านเกมรุกหรือ Attack ทีมไทยทำได้ถึง สิบห้า ครั้ง เทียบกับไต้หวันที่ทำได้แค่ สิบสอง ความผิดพลาดเองของทั้งสองทีมก็ยังมีอยู่ ไทยเสียแต้มจากความผิดพลาดตัวเองไป เจ็ด แต้ม ส่วนจีนไทเปเสีย ห้า แต้ม และการบล็อกเท่ากันที่ สอง ต่อ สอง ต้องยกเครดิตให้กับสาวไทยที่ปรับจังหวะเกมได้ดีขึ้น นิ่งขึ้น แม่นขึ้น และคุมเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบ เซตนี้คือภาพสะท้อนของการตั้งหลักได้อย่างแท้จริงครับ เข้าสู่เซตที่ สาม จีนไทเปเปิดเกมได้น่ากลัวจริงๆครับ เสิร์ฟกดดันต่อเนื่องจนสาวไทยเสียจังหวะไปหมด ไต้หวันนำก่อนรวดเดียว สี่ต่อศูนย์ จนโค้ชทีมชาติไทยต้องรีบขอเวลานอกทันที เพื่อเบรกเกมเสิร์ฟและตั้งสติทีม หลังจากนั้นสาวไทยเริ่มกลับมาได้บ้างครับ ค่อยๆ ไล่แต้มขึ้นมา แต่รูปเกมยังไม่ง่าย เพราะไต้หวันยังคงเหนียวแน่นเล่นแบบไม่มีพลาด แต้มไหลไปเรื่อยๆ จีนไทเปยังคงคุมสถานการณ์ไว้ได้ นำ เก้า ต่อ ห้า จากนั้นสาวไทยพยายามเปลี่ยนจังหวะรุก แต่ไต้หวันรับเหนียวขึ้นเรื่อยๆ ทั้งลูกขุด ลูกบล็อก ลูกโต้กลับเล่นได้ครบเครื่อง พวกเธอรักษาความได้เปรียบไว้ที่ ยี่สิบ ต่อ สิบห้า ท้ายเกมสาวไทยฮึดอีกครั้งครับ แต่ก็ไม่ทัน จีนไทเปปิดเซตได้ที่ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นนำอีกครั้ง สอง ต่อ หนึ่ง เซตนี้ไต้หวันทำได้ดีกว่า ทั้งในแง่จังหวะเกม การควบคุมกดดันและระบบทีม สาวไทยพยายามสู้สุดกำลัง แต่ต้องยอมรับว่าจังหวะต้นเกมที่หลุดไปนั้นส่งผลชัดเจน ก่อนเข้าสู่เซตที่ สี่ กัตติกา รุ่นพี่ตัวเก๋าแห่งทีมเอสโคล่าถึงกับต้องออกโรงเองครับ ลงไปแนะนำน้องๆ กลางสนาม ทั้งเรื่องการตั้งรับและขึ้นรุก
เรียกได้ว่าเป็นเสาหลักทั้งในเกม และในจิตใจของทีมเลยก็ว่าได้ เริ่มเซตมา สาวไทยเล่นได้ดีครับ คุมจังหวะเกมบุกไว้ได้หมด ขึ้นนำมาตลอดตั้งแต่แต้มแรกจนทิ้งห่างหนึ่งเท่าตัว แต่แล้วสาวไทยเหมือนถูกไฟช็อต ไต้หวัน รวบแต้มคืนแบบสายฟ้าแลบ พลิกแซงกลับมานำได้ สิบสามต่อ สิบสอง แบบงงทั้งสนาม เกมเริ่มกลับมาสูสีอีกครั้ง เมื่อสาวไทยฮึดสู้ ตีเสมอ สิบห้า สิบห้า ก่อนจะขึ้นนำ สิบเจ็ด สิบห้า แต่โมเมนตัมในสนามดูเหมือนจะเทไปทางฝั่งไต้หวันครับ จีนไทเปไม่เรียดร้อน ใช้เกมรุกหลากหลาย ทั้งหัวเสา บอลเร็ว และลูกหลอก เล่นได้ครบเครื่องมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ไทยจะยังมีกัตติกาเป็นหัวใจหลัก ไล่แต้มมาตีเสมอที่ สิบเจ็ดต่อ สิบเจ็ด แต่หลังจากนั้นเป็นไต้หวันที่เร่งเครื่องปิดท้าย เอาชนะเซตนี้ไปแบบสุดระทึก ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม จบเกมด้วยชัยชนะของจีนไทเป สามต่อ หนึ่ง เซต แต่ต้องขอชื่นชมใจนักสู้ของสาวไทยทุกคนครับ โดยเฉพาะพี่ใหญ่ กัตติกาที่แบกทีมจนถึงแต้มสุดท้าย และแน่นอนครับ แม้เสียงนกหวีดสุดท้ายจะดังขึ้นในสนาม แต่นอกสนามโดยเฉพาะในโลกออนไลน์ เกมยังไม่จบครับ คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์เวียดนามหลั่งไหลเข้ามาอย่างร้อนแรง แล้วแฟนๆชาวเวียดนามเขาคิดเห็นอย่างไร จะมีใครพูดถึงกัตติกาไหม ถึงเวลาแล้วครับ เราไปฟังกันแบบคำต่อคำกับเสียงจากแฟนเวียดนามหลังจบเกมสุดมัน ไปกันเลยครับ
คอมเมนต์แรกจากแฟนชาวเวียดนามครับ เลวันลวมเขียนไว้ว่า คูติก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ของไทยเล่นเก่งมากเลยครับ คนต่อมาคือถวนวุเขียนไว้ว่า ใช่เลยทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ไทยนำถึง สิบสอง ต่อ หก แต่กลับปล่อยให้ทางไต้หวันพลิกกลับมาชนะได้ คอมเมนต์นี้สะท้อนความเสียดายครับ ต่อมาคือมีลังมาเสริมว่า ไหนบอกว่า ยู ยี่สิบเอ็ด กัตติกาก็ สามสิบเอ็ด แล้ว แล้วก็ยังมีเบอร์ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบหก ผมสั้นอีก แซะตรงๆเลยครับว่าไทยชุดนี้อาจไม่ได้ ยู ยี่สิบเอ็ด จริงทั้งหมด หายหวางเหงียนจันก็ไม่พลาดครับ เข้ามาเสริมว่า ยู ยี่สิบเอ็ด แต่มีคนอายุ ยี่สิบหก สามสิบ สามสิบเอ็ด หลายคนเลย แต่ทางฝ่ายจัดคงพลาดใส่ชื่อว่า ยู ยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว เลยไม่เปลี่ยน จริงๆ ทีมนี้มันคือทีมเอลส์โคล่าของไทยนั่นแหละ คอมเมนต์นี้แสบไม่เบาครับ บอกเลยว่าที่เห็นว่ายังเป็นทีมเยาวชน จริงๆ คือทีมอาชีพของไทยที่ใช้ชื่อเอลส์โคล่ามาแข่ง ไม่ใช่ชุดเยาวชนตามความเข้าใจของแฟนๆ
คอมเมนต์ต่อมาครับจากเฟืองฉัน เขียนไว้ว่า สะใจอยู่หรอก แต่กัตติกาก็แบกทีมไม่ไหวหรอก นกนางแอ่นตัวเดียวจะสร้างรังทั้งฤดูใบไม้ผลิได้ยังไง
คอมเมนต์ต่อมาครับ มินตุนเขียนไว้สั้นๆ แต่ได้ใจความว่า เวียดนามจะเจอกับไต้หวันในรอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์นี้คือการมองไปข้างหน้าครับ หลังเห็นฟอร์มไต้หวันเฉือนชนะไทยมาได้ สามต่อ หนึ่ง แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามรายนี้มั่นใจว่า เวียดนามจะได้เจอกับไต้หวันอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศ งานนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงบอกเลยว่าเดือดแน่นอน
คุณดิงวันยับเขียนไว้ว่า เซตหนึ่งนำ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบ แล้วแพ้พลิก เซตสี่นำ สิบสอง ต่อ หก ก็ยังแพ้พลิกอีก คอมเมนต์นี้พูดสั้นๆ แต่จี้ใจมากครับ เป็นการชำแหละความพลาดของทีมไทย แบบตรงประเด็นที่สุด และคอมเมนต์สุดท้ายในวันนี้ครับ คือคำพูดที่มีทั้งคำชมและคำเตือนในเวลาเดียวกัน เด็กไทยเล่นดีมากนำตลอด แต่พอโดนแซงแล้วจะแพ้ทุกที แสดงว่าจิตใจยังไม่มั่นคง แต่ก็ต้องยอมรับว่าไต้หวันชุดนี้เคยชนะเด็กไทยพวกนี้มาก่อนแล้ว นี่แหละครับ คอมเมนต์ที่ทั้งชื่นชมและส่องจุดอ่อนอย่างตรงไปตรงมา เขายอมรับว่าทีมไทยเล่นดีมาก มีฝีมือ มีระบบ แต่จิตใจเวลาถูกไล่แต้มยังแกว่ง ยังไม่มั่น และไม่ใช่ครั้งแรก เพราะทีมไต้หวันชุดนี้เคยล้มเด็กไทยมาแล้ว แสดงว่าพวกเขารู้วิธีบีบจุดอ่อนและใช้จังหวะให้เป็นประโยชน์ บทเรียนของวันนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเทคนิค แต่มันคือบทเรียนเรื่องสภาพจิตใจในเกมระดับเอเชีย ที่ทีมชาติไทยรุ่นเยาว์ต้องเรียนรู้และเติบโตจากตรงนี้ให้ได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปจากแมตช์เดือดระหว่างทีมชาติไทย U ยี่สิบเอ็ด ในนามเอสโคล่าพบกับจีนไทเปในศึก VTV Cup สองพันยี่สิบห้า แม้ทีมไทยจะพ่ายไป สาม ต่อ หนึ่ง เซต แต่หลายช่วงของเกมก็แสดงให้เห็นว่า ศักยภาพของเด็กไทยไม่ได้เป็นรองใครในเอเชีย สิ่งที่ยังต้องพัฒนาคือความนิ่งในเกม โดยเฉพาะจังหวะที่โดนไล่จี้ โดนแซง และต้องต้านแรงกดดัน ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัยเวลา ประสบการณ์ และการเรียนรู้ แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เสียงจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่ทั้งชื่นชมกัตติกา วิเคราะห์เกมของไทย และบางคนก็ไม่ลืมจะเปรียบเทียบกับทีมชาติของตัวเอง และคุณล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับแมตช์นี้ ทีมไทยพลาดตรงไหน กัตติกาแบกทีมไหวไหม และถ้ามีโอกาสได้เจอกับเวียดนาม ใครจะเหนือกว่ากัน อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ เราจะพาไปอ่านทุกเสียง ทุกความเห็นจากแฟนวอลเลย์บอลทั้งไทยและอาเซียน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับไฮไลท์มันๆ และคอมเมนต์เด็ดๆ ที่คุณไม่ควรพลาด ที่นี่สาระดีกีฬาดัง สวัสดีครับ